สวัสดีค่ะ จากเพจเครื่องมือช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวปั๊มน้ำยี่ห้อ KANTO รุ่น PS170 นะคะ ปั๊มน้ำตัวนี้จะเป็นปั๊มน้ำอัตโนมัตินะคะ สามารถใช้งานในบ้านในสวนได้หมดนะคะ ถ้าใช้งานในบ้านเนี่ยเราจะต่อตรงท่อประปา หรือเราจะผ่านแท้งก็ได้นะคะ ไม่มีแท้งหรือมีแท้งก็ได้นะคะ ส่วนคนที่เอาไปใช้ในสวนในไร่นะคะ หรือเอาไปดูดบ่อบาดาลนะคะ ก็ดูดได้เหมือนกันนะคะ ใช้งานได้ครบถ้วนนะคะ ตัวนี้จะใช้ไฟบ้านนะคะ สามารถเสียบปลั๊กทิ้งไว้ได้เลยเนาะ แล้วก็ถ้าน้ำไม่ไหลผ่านเนี่ยจะตัดการทำงานเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูสเปคกันเลยนะคะ สเปคของตัวนี้นะคะจะส่งสูงอยู่ที่ 40 เมตรนะคะ 40 เมตรในที่นี้คือยิงตรงขึ้นแท้งนะคะ ไม่แตกท่อนะคะ ถ้าเกิดเอาไปใช้ในบ้านนะคะ ก็เทียบกับ ได้ประมาณ 2 ชั้นนะคะ อัตราน้ำไหลนะคะจะอยู่ประมาณ 35 ลิตรต่อนาทีนะคะ ดูดลึกได้ 9 เมตรนะคะ ตัวนี้ท่อน้ำเข้าท่อน้ำออกขนาด 1 นิ้วนะคะ ใช้ไฟบ้าน 220 โวลต์ มอเตอร์ ความเร็วรอบอยู่ 2,800 รอบต่อนาทีนะคะ 370 วัตต์หรือครึ่งแรงนะคะ ตัวนี้กินไฟ 2 แอมป์นะคะ ตัวนี้เนี่ยได้มาตรฐาน การผลิตนะคะผ่าน ISO 9001 เรียบร้อยนะคะ มีใบรับประกันจากบริษัทให้ด้วยนะคะ ประกัน 6 เดือนเต็มเลยนะคะ ตัวนี้ ใบรับประกันจากบริษัทค่ะ มั่นใจคุณภาพได้เลยนะคะ ดีแน่นอนจ้ะ ต่อไปนะคะเรามาดูรายละเอียดของตัวเครื่องนะคะว่าเอ๊ะรุ่น PS 170 เนี่ยมันแตกต่างจากรุ่นอื่นๆยังไงนะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบกับตัว 130 หรือ 150 ตัวเก่าของ KANTO เขาเนี่ยนะคะ ก็จะมีดีไซน์นี้นะคะที่เพิ่มขึ้นมานะคะ เป็นดีไซน์เขาเรียกว่าดีไซน์ครีบปลานะคะ ตัวนี้ มันจะระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะคะ ปกติเนี่ยจะเป็นตัวเรียบๆนะคะ แต่อันนี้จะเป็นครีบแบบนี้นะคะ ดีไซน์ใหม่นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ถ้าเป็นรุ่นเก่านี้จะเป็นเรียบๆนะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นครีบๆแบบนี้ ระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะคะทำให้มอเตอร์สามารถใช้งานต่อเนื่องได้นานขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะมาดูที่ตัวนี้นะคะ ตัวมอเตอร์นะคะ ถ้าเป็นรุ่นเก่านะคะ 130 150 เนี่ย ความกว้างจะประมาณเท่านี้เองนะคะ แต่ถ้าเป็น 170 เนี่ย ตัวจะขนาดนี้เลยนะคะ ตัวจะใหญ่กว่าเดิมเกือบเท่าตัวเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยกล่องใหญ่ขึ้นเนี่ยก็คือระบายความร้อนได้ดีขึ้นด้วย แล้วก็แผงวงจรของเขานะคะ เป็นระบบกันความชื้นนะคะ จะพัฒนามาใหม่ ก็จะดีขึ้น ก็ใช้ยืดอายุการใช้งานของปั๊มน้ำไปอีกนะคะ แล้วก็ ต่อไปมาดูที่ ตัวการติดตั้งนะคะ ท่อน้ำเข้านะคะจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ จะอยู่ด้านข้างนะคะ ท่อน้ำเข้าขนาด 1 นิ้วนะคะ ตามที่แจ้งไป แล้วก็ท่อน้ำออกจะอยู่ด้านบนนี้นะคะ ขนาด 1 นิ้วเหมือนกันนะคะ ส่วน ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือ ท่อล่อน้ำนะคะ ตรงนี้คือเป็นจุดล่อน้ำนะคะ กรอกน้ำเข้าไปตรงนี้นะคะ เปิดฝากรอกเข้าไปครั้งแรกนะคะ กรอกให้เต็มนะคะ เพียงครั้งเดียวนะคะ ครั้งอื่นไม่ต้องแล้วนะคะทำครั้งเดียวแล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะคะ ตัวนี้ดีไซน์มาใหม่นะคะ เป็นทองเหลืองนะคะ วัสดุดีนะคะ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนะคะ กรอบแตกเปื่อยง่ายนะคะ ตัวนี้ก็ทนทานค่ะ เป็นทองเหลือง แล้วก็ดีไซน์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่มาใหม่ก็คือตัวนี้นะคะ หน้าแป้นนะคะ หน้าแป้นจะใหญ่ขึ้นนะคะ หน้าแป้นใหญ่ขึ้น น้ำเข้าเยอะขึ้น น้ำออกเยอะขึ้นนะคะ ปริมาณการไหลของน้ำก็ ไหลออกมาได้เยอะขึ้นดีขึ้นนะคะ ตัวนี้ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเครื่องดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะว่าจะเป็น เสียบปลั๊กไฟบ้านนะคะ อันนี้คือเราเสียบไว้แล้วเรียบร้อย เปิดสวิตช์เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้นี่คือเสียบปลั๊กแล้วนะคะ เครื่องก็ไม่ดังนะคะ เครื่องคือยังไม่ทำงาน เพราะว่าน้ำยังไม่ไหลผ่านนะคะ เดี๋ยวเราลองเปิดก๊อกน้ำดูนะคะ เปิดหนึ่งก๊อกก่อน เห็นไหมคะ มอเตอร์ก็จะดังขึ้นมาเลย ปั๊มน้ำจะทำงานขึ้นทันทีเลยค่ะ ลองเปิดก๊อกที่2ดูนะคะ น้ำก็ยังไหลแรงอยู่ใช้ได้นะคะ ฟังเสียงมอเตอร์นะคะ เสียงมอเตอร์ก็ไม่ได้ดังมากนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยลูกค้าก็จะถามว่ามอเตอร์ดังไหม เพราะว่าเขาติดตั้งในบ้านในอาคารหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เขาไม่อยากให้เสียงดังมาก เนี่ยนะคะ ลองฟังเสียง ไม่ได้ดังมากนะคะ ยิ่งถ้าเราติดนอกบ้านเนี่ย คือเงียบเลยนะคะ ดังนิดหน่อยเท่านั้นนะคะ แล้วก็ ดูน้ำ เดี๋ยวถ้าเราปิดน้ำนะคะ เราก็มาลองดูเครื่องนะคะ เครื่องก็คือจะตัดการทำงานอัตโนมัติเลยนะคะ ตามการปิดก๊อกเลย น้ำออก แน่ จะหน่วงนิดนึงนะคะ 3 วิ 5 วิ 10 วิอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะตัดการทำงานเองนะคะ ปลั๊กก็ยังคงเสียบไว้อยู่เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถเสียบปลั๊กทิ้งไว้ได้เลยนะคะ จะตัดการทำงานอัตโนมัติอย่างที่บอกนะคะ อุปกรณ์ในกล่องนะคะ ก็จะมีเครื่องไปเปลือยอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ แล้วก็จะมีฐานให้นะคะ มีใบรับประกันให้นะคะ 6 เดือน ตามนี้นะคะ